เดี๋ยวจะ สวัสดีจ้า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามจ้าช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้าเด้อนี่ดื้อหลาย พี่น้อง เบิ่งนี่ อ่ะ ดื้อ สุดยอดดื้ออ่ะ อ่า อ่ะ โน่น ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว อืม เข้ามาเร็ว ส้มฉุน เออ นอนอยู่นั่นแหละ นั่นส้มจี๊ด อันนี้ก็ ขุนศึกกินอีกแล้ว นี่ นี่ ว้าดำน้อยนี่นะ อาดำน้อยนี่นะ อาดำน้อยนี่นะ เนี่ยดำน้อย เบิ่งขนเพิ่นด้วยพี่น้อง ดู เออ ออกมาเร็วพากันไปมุงอะไรเนี่ย ฮะ หืม เนี่ย นอนได้เวลานอน
ว่าไงหนู
นี่จ้ะ
วันเสาร์ไม่ใช่เหรอ อ้าวพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วเหรอ เออเออมามาเช้าก็ได้ หนูหนูเสร็จธุระก็มา
นี่จ้ะ
เออเออแล้วก็ไอ้ ไม่ไม่เข้าทางนู้นเข้าทางวัดจันทร์ในเดี๋ยวพี่ส่งแผนที่ให้
อืม
ไอ้มันเข้าทางนี้ไม่ได้มันเป็นมันมีคลองมันก็ต้องไปเข้าทางวัดจันทร์ในทางไอ้ซอยประดู่ฝั่งนู้นอ่ะ
อืม
มาวิ่งพระรามวิ่งวิ่งพระรามสามเข้าเจริญราษฎร์อ่ะ เออแล้ววิ่งวิ่งเลี้ยวขวาเจริญราษฎร์ปุ๊บมันก็จะมีซอยแรกคือซอยประดู่จำจำจำสมัยก่อนซอยประดู่ที่มันยาวๆได้ป่ะ
ซอยร้อยเจ็ดซอยร้อย ซอยร้อยเจ็ดบอกเขาซอยร้อยเจ็ด
อืมนั่นแหละก็เข้าซอยประดู่ปุ๊บมันก็โค้งซ้ายโค้งขวามันเข้ามาวัดจันทร์ในเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกไปรับ
อืม อืม
อืมโอเคโอเคเดี๋ยวฟุกไปร้านพี่กรณ์ให้เขาสั่ง
นี่
อืมอืม เออเออโอเค
มาเอารถป่ะ
อืมรถไปสิ
รถไปซ่อม
ได้ ต้อง
คุยราคาขับเพื่อนละแต่
ว่ารู้กันมันทางไหนเนี่ย
อืม ขาดรถก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่มีแนวทำมาหากิน นี่ เป็นหนี้เป็นสินก็แห้งหลายพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วจ้ะรถพังบ่ได้ไปไสเลย หาหยังก็บ่ ปกติก็สิแล่นวินเนี่ยนะยามแลงอะยามว่างเขาก็แล่นวินพอได้ซื้ออาหารให้ลูกให้เต้า เอ้ย ตั้งแต่อาทิตย์กว่าๆแล้วเนี่ย บ่มีรายได้อิหยังเลย แล่นรถก็ รถ เงินที่ซื้ออาหารให้ลูกก็บ่มีได้พี่น้องเว้าบุญบาปก็ได้ คะแนนที่ซื้ออาหารให้ลูกให้เต้าก็บ่มี เราก็ต้อง เออ อยู่กรุงเทพก็ต้องปากกัดตีนถีบด้วยพี่น้องเอ้ยถึงจะได้กิน นะเปิดเอาคุณคุณบุญรอดเข้ากัน เขาจะเข้าบ้านแล้วคุณบุญรอด เชิญค่ะเชิญเหลือคุณตาล นี่จ้ะ อ่าเข้ามาก็กินน้ำ อ่าเสาแหบๆเลยทีนี้ อ่า อืมลูกหิวนม ลูกคิดถึง ต้มจุกก็ไม่ใช่แม่ตัวเองก็เอาดิ อ่าไม่ใช่แม่ตัวเองก็ ขอกินนมกับเขา ฝุ่นอะไรเนี่ย อืมเดี๋ยวแม่ต้องไอ้เนี่ยใหม่ละ เด็กๆไปเล่นข้างบนแน่เลย อืม อ่ะกินลูกกิน แม่เททิ้งเปิดน้ำใส่ให้ใหม่ จะได้สะอาดเนาะ ส้มฉุน ส้มฉุนมาแล้ว นี่ อืม เบิ่งจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เนี่ย <laughs> แต่ละมื้อ สิอยู่กับเขาจั่งซี้ล่ะจ้ะ เอาลงมา แล้วก็กิน ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อกสิขอปิดคลิปด้วยจ้ะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ แล้วก็กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะ ก็สำหรับการติดตามก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บจ้ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำๆรวยๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปได้อจ้ะเด้อขอบพระคุณหลายๆจ้ะ สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าได้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ